เกษตรอินดี้สวัสดีจ้า
แม่เดี๋ยวก็เอาลูกตัวนี้ออก
สวัสดีครับ ผมมาเบิ่งแพะครับทุกคน
ครับ <laughs> อ่ะ พาไปเบิ่งนะจ้า
นี่แพะส่วนคอกผมนะครับ นี่ เห็นไหมครับ
ครับ เป็นจังใดนะครับ แพะ
นี่จะเบิ่งหน้ามันบ่นี่
เบิ่งหน้ามันติครับ
แม่อยากเอาแพะออกมานี่แพะ
แพะมันมีจักโตครับตอนนี้
สองตัวครับ แม่เอาแพะมันออกให้แน่
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวติ แป๊บหนึ่งลูก โอ้ อันนี้พาชมเด้อจ้า พอดีว่าแพะที่ออกเมื่อคืน แพะแม่ลูกชุดนี้เพิ่น ลูกเพิ่นเป็น แม่เพิ่นเป็นแองโกจ้ะ แองโกหัวดำ แล้วก็ลูกเพิ่นเป็นลูกบอ
เบิ่งพร้อมสิพา
พ่อพันธุ์เป็นบอเด้อจ้ะ ก็สิเป็นออก เป็นบอแองโกเด้อจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ
พี่น้องครับ พร้อมพามาเบิ่งแพะผมโคลูครับ
โอ้ย จักเว้าหยังดอกพี่น้อง นี่ นี่เด้อจ้ะ ตาฮัก ตาฮักเด้อ กำลังกินนม เพิ่ง แม่นี่ออกตอนตี 5 ครึ่งเด้อจ้ะ ดียืนกินนมได้แล้ว แล้วก็แข็งแรง จังซี่ก็ถือว่ารอดแล้วจ้ะ นี่ นี่
แม่เดียอยากเอาแพะ
เดี๋ยวให้เขากินนมก่อนลูก นี่เด้อจ้ะ เขายืนกินนมเองได้แล้วก็
แม่เอาแพะออกให้แน่
ได้ ได้ แป๊บหนึ่งลูก นี่เด้อจ้ะ พาชม ลูกแพะเกิดใหม่ แล้วก็ ออกตอนตี 5 ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3 โมงแลงเด้อจ้ะ ตาย สีตาฮักก็จ้ะ เป็นบอทั้งคู่ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งสิเป็นสีออกครีมครีม หัวแดงแบบครีมครีม อีกตัวหนึ่งหัวแดงเข้มเลยเด้อจ้ะ กะ
เบ้
โอ้ย อย่าลูก ตัวผู้ทั้งคู่เด้อจ้า เบิ่งเด้อจ้า
เบ้
ค่ะลูก ตาฮักแฮงเด้อจ้ะ อีกคอกหนึ่ง ซ้ำมาแฝดคนละฝากันละพี่น้อง อีกคอกหนึ่งนี่แม่เพิ่นเป็นซาแนนเด้อจ้ะ ซาแนนส่วนลูก นี่ออกมาอยู่นอกคอกแล้วจ้ะ พอดีว่าเอามาให้เด็กน้อยเพิ่นเล่น เพิ่นพากันมาเล่นเบิ่งแพะ เที่ยวเบิ่งแพะเด้อจ้ะ อันนี้ก็หน้าบอ ออกสีครีมครีมแน่ สีจาง คือกันกับคู่พุ่นจ้ะ เพียงแต่ว่าคู่ฝั่งนี้สิมีแต้มมองทางหางจ้ะ เข้มโตจืดโตหนึ่งเด้อจ้ะ
แม่จบไป
ยังเด้อ <laughs> นี่เด้อจ้ะ
แม่อยากว่าเอาแพะหายใช่
ก็เฮาก็เฮ็ดห้องแยกคอกเด้อจ้ะ เฮ็ดให้ แล้วก็แม่พันธุ์นี่เฮาให้เขาเอากระถินมาให้กินเทิงๆ แล้วก็มีน้ำให้จ้ะ
ไม่เป็นแพะ
เออ
แม่ แม่ก็เอาแม่
กะว่าให้เขาจ้ะ
ขาตุกปอง
ให้เขาแข็งแรงจัก 3 มื้อจ้ะ ก็สิปล่อยรวมฝูง ก็คือว่าเบิ่งก่อนว่าลูกเขาแข็งแรง แล่นทัน หนีทันได้ ขึ้นลงบันไดเองได้ เฮาก็สิปล่อยแม่ลงไปกินกระถินกับฝูงเด้อจ้ะ นี่เด้อจ้ะ นั่นฝูงเพิ่นเด้อจ้ะ พู้นพี่น้องอยู่ข้างล่างพู้น เฮาก็สิปล่อยลงไปให้ไปกินกระถิน อยู่ข้างล่างจ้ะ ถ้าเขาแข็งแรงแล้วเฮาก็บ่ต้องแบกขึ้นมาเด้อจ้ะ แต่ว่าตอนนี้เฮาก็แยกกันก่อนซะก่อนเด้อจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้น้ำ ตอนเช้าก็ให้กินหัวอาหารเสริม คนละแก้วจ้ะ
แม่จบไปนะ
ยังจ้ะลูก อาจจะจบแล้วลูก ครับ พาชม แม่ตัวนี้จริงๆ
ชมวิว
เป็นขาวล้วนนะจ๊ะ แต่ก็สามารถให้ลูกที่เป็นบอได้เด้อจ้ะ ก็อยู่นำพ่อพันธุ์ที่ว่าสายเลือดเข้ม ก็ตามพ่อพันธุ์ได้เด้อจ้ะ เด็กน้อย ลูกชายโทรมาว่าให้ไปฮับ มาเบิ่งแพะตั้งแต่เช้า แต่เทื่อสิเกี่ยวหญ้างัว เทื่อสิให้ผักเกษตรแพะ แล้วก็ป๋าไปบ่ายโมงบ่าย 2 พี่น้อง ก็สิปลีกตัวไปฮับเขามาได้ อันนี้ก็แวะเก็บผักเกษตรริมทางมานำ ก็แล้วมื้อแลงแล้วจ้ะนี่ แล้วแลงแล้วเหลือแต่หญ้างัวจ้ะ สิไปเอาฟางมาเตรียมไว้ เพราะว่าสิมีแม่ที่สิคลอดอีกสามโตจ้ะ ทั้งเบิด ก็สิเป็น รอลุ้นก็ว่าอีกสามโตนะสิออกแฝดบ่ แล้วก็สิเป็นสีใด เป็นพ่อพันธุ์ใดเด้อจ้ะ ก็คลิปนี้ก็พาชมพัฒนาการของลูกแพะว่าแข็งแรงดี ก็ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า